โยโรสวัสดีทุกคนด้วยเลยครับยินดีก็เข้าเกม Five Nights at Freddy's กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาต่อคืนที่ห้ากันเลยนะฮะ <coughs> ความเดิมจากตอนที่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ครับว่าผมตายไปสองรอบในด่านห้านะฮะ มันเป็นอะไรที่ยากจริงครับ อย่างที่รู้กันนะว่าเสียงในโทรศัพท์มันน่ากลัวมากเพราะนั้นผมจะมิวออกนะเฮ้ย ไวไวไปไวไป มิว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 ไม่ฟังไม่ฟังกลัว กลัวกลัวไม่ฟัง ไวมาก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 น่ากลัวน่ากลัวมาก ชิกะมาตัวเดียวตอนนี้ชิกะมาตัวเดียว ชิกะมาตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ยอ๋อห้องครัว เจริญพรโยม ห้องครัวห้องครัว ยังอยู่ในห้องครัวนะยังอยู่ยังอยู่ในห้องครัว หายแล้วหายแล้วอยู่นี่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  เฮ้ยฟ็อกซี่ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยประกบเลยซ้ายขวาหน้าหลัง เหมียว เราก็รู้จักกันมานาน เราก็รู้ชิปแล้วชิปแล้วชิปแล้ว ไม่เอาไม่เอา เราก็รู้จักกันมาตั้งนาน โอ้โอ้เฟรดดี้ร้องเฟรดดี้ร้อง กลัวกลัว บอนนี่อยู่นี่บอนนี่อยู่นี่ ชิกะชิกะอยู่นี่ เฟรดดี้เฟรดดี้อยู่ไหน ท่าไม่ดีแล้วตีหนึ่งท่าไม่ดีแล้วเพิ่งตีหนึ่งด้วย ท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้วท่าจะไม่ดีแล้ว แย่ แย่แล้วแย่แล้วหาไม่เจอหาย <gasps> บทสวด เฟรดดี้หาไม่เจอหาเฟรดดี้ไม่เจอ แต่ตอนนี้ระวังบอนนี่ไว้ก่อน มาแล้วแน่มาแล้วแน่มาแล้วว่าแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคเฟรดดี้อยู่ในนี้เฟรดดี้อยู่ในนี้ บอนนี่ไปยังบอนนี่ไปยัง บอนนี่ไปแล้วบอนนี่ไปแล้ว โอ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจริญพรโยมตีหนึ่งหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นู่นอยู่นู่น ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ว่าไง แย่แล้ว หัวเราะแบบนี้เฟรดดี้มาเฟรดดี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว มันมาแล้ว มันมา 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 ไปยัง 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 ยังอยู่ อย่าอยู่นานดิ อย่าอยู่นาน ถ้าไม่ดี อ๋อ ไปแล้ว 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 เปิด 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 โอ้ย โอ้ย ทำไมแบตมันลดไวอะ เฮ้ย แบตลดไวมาก แบตลดไวมาก ดาเมไดโอ ดาเม บอนนี่ บอนนี่หาย โอ้ย มันมาแล้ว บอนนี่อยู่นี่ บอนนี่อยู่นี่ ระวังไว้ บอนนี่ บอนนี่จะมา มาแล้ว มาแล้ว ด้วยความไวสูง แย่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเฟรดดี้ ผมสัมผัสได้ว่านั่นคือเฟรดดี้ ใช่ใช่ใช่เฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดดี้ ไปยัง ยังอยู่ ยังอยู่ ไม่เอา อย่าอยู่นาน ไม่ชอบ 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 อย่าอยู่นาน ไม่ชอบ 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 อย่าอยู่นาน ไม่ชอบ เอา ชิกาถอย ชิกาถอย ไปแล้ว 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 มาแล้ว มาท่องบทสวดข้างหูแล้ว แย่แล้ว มันมาท่องบทสวด บอนนี่ บอนนี่หาย ไปก่อน บอนนี่ไว้ที่หลัง บอนนี่ไปไหน อ๋อ อยู่นี่ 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 เฮ้ย เฟรดดี้หาย เฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดแบร์ เฟรดดี้ แฟลตแบร์ เฟรดแบร์ แฟบแบร์ กดให้กำลังใจ กดให้กำลังใจ เฮ้อ เฮ้อ ปิด อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ แคร์เปล่าพวก อย่ามองตาถ้าไม่แคร์ ฮะฮะฮะ it me it me โอ้โอเค โอเค I I know I know I know it's you it's you it's you มาละ ทางซ้ายมา ทางซ้ายมา ปิดเลย ปิดเลย ตีสี่ ตีสี่ เอาหกโมงเช้า หกโมงเช้า หกโมงเช้าแบบคลิปนี้ไม่ตายเลย เฮ้ย ประวัติศาสตร์เหรอ เล่นหนึ่ง เล่นคืน เล่นไม่ตายอ่ะ อู้ ประวัติศาสตร์เลยเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ <laughs> ลืมเช็คไพโลเพเลตโคบเลย โอ้ย โอ้ย โอเค เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่มันคืนสุดท้ายนะ ไฟไนท์นะ นี่ไม่รวมคืนที่หกเนี่ย มันเป็นคืนเอ็กต้าทุกคน เฮ้ย ต้องกลับมาเรียนตั้งแต่ที่กลางคืน โอ้ย ทรมานจิตทรมานใจ ทีแรกเราบอกแล้ว เออ เราจะเล่นไม่ตายนะ เราจะเล่นไม่ตาย อ้าว เฮ้ย หายไปหมดเลย โอ้โห อย่างไว สองตัวอย่างรวดเร็ว หาย อยู่นี่ เดินละ ได้ยินเสียงเดิน ไปไหน ฮ่อ นี่ทุกคนเห็นปะ นั่นนะ นั่นไง ว่าแล้ว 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 บทสวด บทสวด หาย บทสวดข้างหู หายไปแล้ว ชิกะหาย ชิกะ ชิกะหายไปนู่น เออ โอเค บอนนี่ออกมา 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 บอนนี่ไปไหน เข้าห้อง เข้าห้องไปทำไม จะอะไรก็ทำ จะ จะอะไรก็มา รีบๆมา มีอะไรก็มา อย่านะเว้ย ฉันมีจมูกหมีนะ
What the fuck?
จมูกหมี หมี ฉันมีจมูกหมีพิเศษ โอ้ โดนประกบ ฮ่าโดน
Surprise, motherfucker.
ฮะเฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบ Pirate Cove มาไวมาก มาไวเกินเหตุ มาไวเกินไป Pirate Cove ทำไมอะเราไม่ได้ไปเช็คเลยเหรอ พอไม่ได้ไปเช็คมันก็เลยออกมาเหรอ ไม่ มันเกี่ยววะ ไม่น่าเกี่ยวมั้ง เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ไม่ กล้องเสีย กล้องเสีย ไม่เอากล้อง ไม่เอากล้องเสีย โอ้ย ซ้ายขวากันแล้วเพิ่งตีหนึ่ง อืม มาประกบเป็นแซนด์วิชเลย ไปแล้ว ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว หาย หาย อ้ออ้อเกือบไป เฟรดดี้หาย เฟรดดี้อยู่นู่น ยังอยู่ เร็ว ตีสองอะ ตีสองอะ ตีสองหกสิบเปอร์เซ็นต์อะ อืม หาย มาอยู่นี่ เรียบร้อย มันเข้าไปทำคอนเสิร์ตอีกแล้วทุกคน เฮ้ย รีบๆไปดิ น่า รีบๆไปดิ โอ้โห อยู่นานเหลือเกิน เออนี่จำวัดเป็นหลวงพ่อเลย อืม อืม ไปแล้ว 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 หาย หาย เฟรดดี้มา เฟรดดี้มา เฟรดดี้มาเหรอ ฮะ อยู่ไหน ไม่เจอ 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 หายไปเลย หายจ้อย หายเบิด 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 บอยู่ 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 อันนี้บอนนี่ บอนนี่ บอนนี่ เฟรดดี้ไม่อยู่ อ้า Pirate Cove เหรอ เฮ้ย คืนเดียวมาสองรอบเลย มันเพราะอะไรอ่ะ ไม่ได้ไปดูอ่ะ โอ้โหเฮ้ย อืม อย่ายอมแพ้ดิ ลูกผู้ชายพันข้าวเหนียว ถ้ายอมแพ้จะเป็นฉันได้ยังไง ใจเย็นๆทุกคน เราต้องใจเย็นๆในการเล่น เล่นแบบใจเย็น นี่ถ้าแพ้ตานี้อีกนี่เลิกเลยนะ โอ้โห ด้วยความไวสูง ด้วยความไวสูง ความไวสูง โอ้โห ไพเรตโคบ ไวโฮก โอเค ไพเรตโคบโคตรไวอ่ะ ไม่ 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 มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว ชิกะ ชิกะห้องครัว โอ้ย ก้องแก้งก้องแก้ง สั่งเดลิเวอรี่ดิ เนี่ย ไหนๆมาคุยดิ อะ มาคุยหน่อยดิ สั่งเดลิเวอรี่ดิ ไม่ต้องไปหาของกินในตู้ ก้องแก้งก้องแก้งเสียงดัง ไร้มารยาท นั่น เข้าไปอีกแล้ว พูดไม่ฟัง เงียบ อย่างเงียบดิ เฟรดดี้อยู่นี่ ฟ็อกซี่อยู่ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้ว จริงๆ ใจจริงก็อยากจะปล่อยไว้งั้นแหละ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ดูไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมา แย่แล้ว มาแล้ว มาแล้ว สวดมนต์ค้างหูแล้ว มา ขวา ซ้ายก็มา ขวาก็มา ซ้ายก็มา ขวาก็มา ชีวิต ผมกลัวฟ็อกซี่สุดแล้วตอนนั้น ผมตายเพราะมันสองรอบแล้วนะ สักที สักที จะอะไรก็สักที สักที ไม่ได้ยินเสียงเดินด้วย รอบนี้ รอบนี้ไม่ได้ยินเสียงเดิน ทำไม ทำไมรอบนี้ถึงไม่ได้ยินเสียงเดิน Why Why บอนนี่หาย บอนนี่ บอนนี่ ชิกะก็หาย มาแล้ว ชิกะอยู่นี่ เฟรดดี้หาย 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 ลางไม่ดี ลางไม่ดี ลางไม่ดีแล้ว ย้าย มันย้ายที่ มันไปนู่น ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ยังอยู่ อย่านะเฮ้ย อย่านะ นั่นบอกอย่ามันมาเลย มันมาหรือมันไป มันมา มันไม่ได้ไป มันมา ปิดเลย เฮ้อ เกือบไปแล้ว อือหือ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่แกจับตัวฉันไม่ได้ บอนนี่ บอนนี่หาย มาแล้ว บอนนี่ หืม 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 ชิกาอยู่นู่น ชิกาอยู่นู่น อย่า ตีสามแล้ว ไม่เอานะ ตีสามแล้วนะ พอง อ้า อ้า นี่ก็เป็นอีกครั้งที่แกจับตัวฉันไม่ได้ มีกี่ตีอะไรตีสี่แล้วใช่ไหมให้เดา ชัวร์ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเราไว้เจอคลิปหน้าครับ See you again ไทยบาย